กระต่ายจอมโกหกกับผักกาดหวาน ในป่าแห่งหนึ่งมีกระต่ายตัวหนึ่งชื่อว่าขนฟูขนฟูเป็นกระต่ายที่ฉลาดแต่ก็ชอบพูดโกหกเป็นที่สุด วันหนึ่งขนฟูออกไปหาอาหารตามปกติพอดีไปเจอกับสวนผักกาดหวานที่เขียวขจีและอวบอ้วนน่ากิน ขนฟูอยากกินผักกาดหวานมากแต่กลัวเจ้าของสวนจะจับได้เลยคิดแผนโกหกขึ้นมาทันทีขนฟูวิ่งไปหาเพื่อนสุนัขชื่อจอมพลังแล้วร้องเสียงหลงว่า จอมพลัง จอมพลัง รีบมาช่วยข้าด้วย มีหมาป่าตัวใหญ่จะมาจับข้า จอมพลังที่รักเพื่อนมากรีบวิ่งมาหาขนฟูทันทีพอมาถึงก็ถามว่าหมาป่าอยู่ไหนข้าจะไปไล่มันให้ ขนฟูก็ชี้ไปที่สวนผักกาดหวาน แล้วพูดว่ามันซ่อนอยู่ในนั้นน่ะ เร็วเข้าจอมพลัง จอมพลังก็รีบวิ่งเข้าไปในสวนผักกาดหวานทันที ขนฟูเห็นจังหวะก็รีบกระโดดเข้าไปในสวนแล้วคาบผักกาดหวานออกมาหนึ่งกองใหญ่ พอจอมพลังออกมาจากสวนไม่เจอหมาป่า ก็รู้สึกแปลกใจแต่ก็ไม่คิดอะไรมากนัก ขนฟูกลับไปที่หลุมของตนเองอย่างมีความสุข กินผักกาดหวานจนอิ่มหนำสำราญแต่แล้วไม่นานจอมพลังก็วิ่งมาหาขนฟูอีกครั้ง พร้อมกับใบหน้าที่บูดบึ้ง ขนฟู เจ้าโกหกข้า จอมพลังตะโกนเสียงดัง ในสวนไม่มีหมาป่าเลยสักตัว เจ้าหลอกข้าให้เข้าไปในสวนผักกาดของชาวบ้าน ขนฟูรู้สึกผิดมากที่โกหกเพื่อนจึงรีบขอโทษจอมพลังแต่จอมพลังก็ยังโกรธอยู่มากไม่ยอมคุยกับขนฟูอีกเลย ตั้งแต่นั้นมาขนฟูก็เลิกโกหกเพราะรู้ว่าการโกหกนั้นไม่ดีและทำให้เพื่อนเสียใจได้ คติสอนใจ การโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะจะทำให้คนอื่นไม่ไว้ใจเรา และทำให้เราเสียเพื่อนไปการพูดความจริงจะทำให้เรามีความสุขใจ และเป็นที่รักของคนรอบข้าง